และนี่คือลำโพง soundbar ขนาด 20 วัตต์ ในราคาไม่ถึง 5 ใบแดง ไม่ว่าจะวางหน้าทีวี หรือจะพกพาก็สะดวก วันนี้มาดูครับว่าใช้งานเป็นแบบไหนอย่างไร
อุปกรณ์ภายในกล่องคู่มือ สาย USB to Type C สายสัญญาณเสียง 3.5 ตัวเครื่องถูกออกแบบมาสำหรับพกพาหรือสามารถยึดติดผนัง ความยาวลำโพงอยู่ที่ 81.5 เซนติเมตร ด้านหลังมีปุ่มเปิดปิดการใช้งานของเครื่อง ช่องเสียบสายสัญญาณเสียง 3.5 ช่องเสียบสายชาร์จแบบ Type C ช่องเสียบ USB และ Micro SD card ลำโพงมีแบตเตอรี่ในตัวขนาด 1,200 มิลลิแอมป์ใช้งานได้ยาวนาน 3-4 ชั่วโมง รองรับการเชื่อมต่อแบบไร้สายบลูทูธ
Mode.
5.0 แผงการควบคุมจะอยู่ตรงด้านหน้านะครับ และจะมีโหมดการใช้งานให้เลือกถึง 3 โหมด มาลองฟัง คุณภาพเสียงกันเลยครับ
Bluetooth mode. Type C.
ปุ่มกดตรงนี้เป็นปุ่มหยุดเสียงและปุ่มเล่นเพลง
อากาศจะหนาวสักเท่าไร ก็ขอฝากลมฝนช่วยเป็นสื่อให้เธอรู้
ลำโพง soundbar ตัวนี้นะครับ น้ำหนักอยู่ประมาณ 800 กว่ากรัม สามารถใช้งานเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ได้หลากหลาย คุณภาพเสียงดี เบสแน่น กับราคาไม่เกิน 5 ใบแดงครับเพื่อนๆ หากเพื่อนๆสนใจนะครับ สามารถดูรายละเอียดตรงตะกร้าด้านล่างซ้ายมือได้เลย